ผู้ไม่รู้ปฏิจจสมุปบาทโดยอาการแห่งอริยสัจสี่ ไม่สามารถก้าวล่วงปฏิจจสมุปปนธรรม ดูก่อนภิกขุทั้งหลาย สมณะหรือพราหมณ์เหล่าใดเหล่าหนึ่งย่อมไม่รู้ทั่วถึงซึ่งชรามรณะ ไม่รู้ทั่วถึงซึ่งเหตุให้เกิดขึ้นแห่งชรามรณะ ไม่รู้ทั่วถึงซึ่งความดับไม่เหลือแห่งชรามรณะ ไม่รู้ทั่วถึงซึ่งข้อปฏิบัติเครื่องทำสัตว์ให้รู้ถึงความดับไม่เหลือแห่งชรามรณะ สมณะหรือพราหมณ์เหล่านั้นหนาจักก้าวล่วงชรามรณะเสียได้แล้วดำรงอยู่ดังนั้นหรือ นั่นไม่ใช่ฐานะที่จักมีได้ ดูก่อนภิกขุทั้งหลาย สมณะหรือพราหมณ์เหล่าใดเหล่าหนึ่งย่อมไม่รู้ทั่วถึงซึ่งชาติ ไม่รู้ทั่วถึงซึ่งเหตุให้เกิดขึ้นแห่งชาติ ไม่รู้ทั่วถึงซึ่งความดับไม่เหลือแห่งชาติ ไม่รู้ทั่วถึงซึ่งข้อปฏิบัติเครื่องทำสัตว์ให้รู้ถึงความดับไม่เหลือแห่งชาติ สมณะหรือพราหมณ์เหล่านั้นหนาจักก้าวล่วงชาติเสียได้แล้วดำรงอยู่ดังนั้นหรือ นั่นไม่ใช่ฐานะที่จักมีได้ ดูก่อนภิกขุทั้งหลายสมณะหรือพราหมณ์เหล่าใดเหล่าหนึ่งย่อมไม่รู้ทั่วถึงซึ่งภพ ไม่รู้ทั่วถึงซึ่งเหตุให้เกิดขึ้นแห่งภพ ไม่รู้ทั่วถึงซึ่งความดับไม่เหลือแห่งภพ ไม่รู้ทั่วถึงซึ่งข้อปฏิบัติเครื่องทำสัตว์ให้รู้ถึงความดับไม่เหลือแห่งภพ สมณะหรือพราหมณ์เหล่านั้นหนาจักก้าวล่วงภพเสียได้แล้วดำรงอยู่ดังนั้นหรือ นั่นไม่ใช่ฐานะที่จักมีได้ ดูก่อนภิกขุทั้งหลายสมณะหรือพราหมณ์เหล่าใดเหล่าหนึ่งย่อมไม่รู้ทั่วถึงซึ่งอุปทาน ไม่รู้ทั่วถึงซึ่งเหตุให้เกิดขึ้นแห่งอุปทาน ไม่รู้ทั่วถึงซึ่งความดับไม่เหลือแห่งอุปทาน ไม่รู้ทั่วถึงซึ่งข้อปฏิบัติเครื่องทำสัตว์ให้รู้ถึงความดับไม่เหลือแห่งอุปทาน สมณะหรือพราหมณ์เหล่านั้นหนาจักก้าวล่วงอุปทานเสียได้แล้วดำรงอยู่ดังนั้นหรือ นั่นไม่ใช่ฐานะที่จักมีได้ ดูก่อนภิกขุทั้งหลายสมณะหรือพราหมณ์เหล่าใดเหล่าหนึ่งย่อมไม่รู้ทั่วถึงซึ่งตัณหา ไม่รู้ทั่วถึงซึ่งเหตุให้เกิดขึ้นแห่งตัณหา ไม่รู้ทั่วถึงซึ่งความดับไม่เหลือแห่งตัณหา ไม่รู้ทั่วถึงซึ่งข้อปฏิบัติเครื่องทำสัตว์ให้รู้ถึงความดับไม่เหลือแห่งตัณหา สมณะหรือพราหมณ์เหล่านั้นหนาจักก้าวล่วงตัณหาเสียได้แล้วดำรงอยู่ดังนั้นหรือ นั่นไม่ใช่ฐานะที่จักมีได้ ดูก่อนภิกขุทั้งหลาย สมณะหรือพราหมณ์เหล่าใดเหล่าหนึ่งย่อมไม่รู้ทั่วถึงซึ่งเวทนา ไม่รู้ทั่วถึงซึ่งเหตุให้เกิดขึ้นแห่งเวทนา ไม่รู้ทั่วถึงซึ่งความดับไม่เหลือแห่งเวทนา ไม่รู้ทั่วถึงซึ่งข้อปฏิบัติเครื่องทำสัตว์ ให้รู้ถึงความดับไม่เหลือแห่งเวทนา สมณะหรือพราหมณ์เหล่านั้นหนาจักก้าวล่วงเวทนาเสียได้แล้วดำรงอยู่ดังนั้นหรือ นั่นไม่ใช่ฐานะที่จักมีได้ ดูก่อนภิกขุทั้งหลาย สมณะหรือพราหมณ์เหล่าใดเหล่าหนึ่งย่อมไม่รู้ทั่วถึงซึ่งผัสสะ ไม่รู้ทั่วถึงซึ่งเหตุให้เกิดขึ้นแห่งผัสสะ ไม่รู้ทั่วถึงซึ่งความดับไม่เหลือแห่งผัสสะ ไม่รู้ทั่วถึงซึ่งข้อปฏิบัติเครื่องทำสัตว์ให้รู้ถึงความดับไม่เหลือแห่งผัสสะ สมณะหรือพราหมณ์เหล่านั้นหนาจักก้าวล่วงผัสสะเสียได้แล้วดำรงอยู่ดังนั้นหรือ นั่นไม่ใช่ฐานะที่จักมีได้ ดูก่อนภิกขุทั้งหลายสมณะหรือพราหมณ์เหล่าใดเหล่าหนึ่งย่อมไม่รู้ทั่วถึงซึ่งสลายตนะ ไม่รู้ทั่วถึงซึ่งเหตุให้เกิดขึ้นแห่งสลายตนะ ไม่รู้ทั่วถึงซึ่งความดับไม่เหลือแห่งสลายตนะ ไม่รู้ทั่วถึงซึ่งข้อปฏิบัติเครื่องทำสัตว์ให้รู้ถึงความดับไม่เหลือแห่งสลายตนะ สมณพราหมณ์เหล่านั้นหนาจักก้าวล่วงสลายตนะเสียได้แล้วดำรงอยู่ดังนั้นหรือ นั่นไม่ใช่ฐานะที่จักมีได้ ดูก่อนภิกขุทั้งหลาย สมณะหรือพราหมณ์เหล่าใดเหล่าหนึ่งย่อมไม่รู้ทั่วถึงซึ่งนามรูป ไม่รู้ทั่วถึงซึ่งเหตุให้เกิดขึ้นแห่งนามรูป ไม่รู้ทั่วถึงซึ่งความดับไม่เหลือแห่งนามรูป ไม่รู้ทั่วถึงซึ่งข้อปฏิบัติเครื่องทำสัตว์ให้รู้ถึงความดับไม่เหลือแห่งนามรูป สมณะหรือพราหมณ์เหล่านั้นหนาจักก้าวล่วงนามรูปเสียได้แล้วดำรงอยู่ดังนั้นหรือ นั่นไม่ใช่ฐานะที่จะมีได้ ดูก่อนภิกขุทั้งหลายสมณะหรือพราหมณ์เหล่าใดเหล่าหนึ่งย่อมไม่รู้ทั่วถึงซึ่งวิญญาณ ไม่รู้ทั่วถึงซึ่งเหตุให้เกิดขึ้นแห่งวิญญาณ ไม่รู้ทั่วถึงซึ่งความดับไม่เหลือแห่งวิญญาณ ไม่รู้ทั่วถึงซึ่งข้อปฏิบัติเครื่องทำสัตว์ให้รู้ถึงความดับไม่เหลือแห่งวิญญาณ สมณะหรือพราหมณ์เหล่านั้นหนาจักก้าวล่วงวิญญาณเสียได้แล้วดำรงอยู่ดังนั้นหรือ นั่นไม่ใช่ฐานะที่จักมีได้ ดูก่อนภิกขุทั้งหลาย สมณะหรือพราหมณ์เหล่าใดเหล่าหนึ่งย่อมไม่รู้ทั่วถึงซึ่งสังขารทั้งหลาย ไม่รู้ทั่วถึงซึ่งเหตุให้เกิดขึ้นแห่งสังขาร ไม่รู้ทั่วถึงซึ่งความดับไม่เหลือแห่งสังขาร ไม่รู้ทั่วถึงซึ่งข้อปฏิบัติเครื่องทำสัตว์ให้รู้ถึงความดับไม่เหลือแห่งสังขาร สมณะหรือพราหมณ์เหล่านั้นหนาจักก้าวล่วงสังขารเสียได้แล้วดำรงอยู่ดังนั้นหรือ นั่นไม่ใช่ฐานะที่จักมีได้